คำว่าได้ประโยชน์เนี่ย มันไม่ใช่ได้ประโยชน์เป็นโลกียะ
คำว่าได้ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์เป็น
ผู้ที่ได้รับฟังคำสอนของอาตมา
ผู้ที่ได้รับฟัง
แล้วเอาไปปฏิบัติได้มรรคผล
มา ได้
เขาไม่ได้ได้โลกียะคือ
เขาไม่ได้ได้
ไม่ได้เจริญ
ไม่ได้เจริญ
ด้วยลาภ ไม่ได้เจริญด้วยยศ ไม่ได้เจริญด้วยสรรเสริญ
ไม่ได้เจริญด้วย
แม้ที่สุดไม่ได้เจริญด้วยสุข
ไม่ได้เจริญด้วย
ความสุขลดลง ตั้งแต่สุข
ในที่สุดไม่ได้เจริญด้วย
จากอบายมุขคุณก็เลิกมา
จาก
เฉยแต่ก่อนเคยอเด็ดอร่อย
จากอบายมุข
เคยสนุกสนาน
เฉย
เคยเพลิดเพลิน
แต่ก่อน
เคยชื่นอกชื่นใจกับอบายมุข
เคยชื่นชื่น
กระดีกระดาโอ้โห เป็นรสเป็นชาติจัดจ้าน
เป็น
เดี๋ยวนี้เฉย
เดี๋ยวนี้
คุณจะเข้าใจอบายมุขคืออะไรแค่ไหนก็ตามใจ
คุณจะเข้าใจอบายมุขแค่ไหน
จนกระทั่งในโลกของกาม
จนกระทั่งในโลกของ
คุณก็ลดลงอีก ไม่ได้เป็นสุขในกามไม่ได้เป็นสุขใน
คุณก็ลดลงไม่ได้เป็นสุขในกามไม่ได้เป็นสุขใน
รูปภพ
รูป
ไม่ได้เป็นสุขในอรูปภพ ตรวจจิตตรวจใจตัวเองดีๆ คนพวกเราเนี่ยเป็นโสดาสกิทาอนาคา
ตรวจจิตตรวจใจ
เป็นอรหันต์กัน
ตัวเอง ดี
จริงๆแล้วพวกเราสรุปไม่ลง
จริง แล้วพวกเราสรุป
สรุปไม่เป็นไม่รู้ตัว
สรุปไม่เป็นไม่รู้ตัว
ไป ตรวจสอบตนเองดูดีๆเถอะ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมกับอาตมา
ตรวจสอบตัวเอง
ไม่ใช่ไปนั่งหลับตาแล้วก็หลงว่าตัวเองเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรไม่ใช่
ผู้ที่ ผู้หลงตัวเองว่าตัวเอง
ลืมตา
อะไร
สัมผัสอยู่ต่อ
เป็นชื่อ
ทุกอย่างเลย
สัมผัสสัมผัส
อ่า สัมผัสกับเพชรนิลจินดา
เป็น
ธนบัตรเข้าของ อ่า
ธนบัตรเข้า
ของอร่อยของ
ของ
หน้าได้หน้ามีหน้าเป็นอะไรก็แต่ก่อนนี้ก็หน้าได้หน้ามีหน้าเป็นหมดเขาจะหลอกเอาเอามาหลอกเอาขี้ม้าทาสีมาหลอกอยากได้ทั้งนั้น
ของหน้าได้หน้านี้ หน้าได้หน้ามี หลอก ที่มาภาษี อยากได้ทั้ง
เดี๋ยวนี้ชัดเจนหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้ชัดเจน